ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้หมอแอมเลาะทุ่งมีไพ่ยิปซีครับ มีไพ่ยิปซีมาฝาก FC ครับมาดูดวงเนาะครับเนาะ มาดูดวงให้ FC ประจำวันอาทิตย์ครับ หนึ่งสัปดาห์มี7วันกสิเบิ่งวันอาทิตย์ก่อนครับ เบิ่งไปทุกวันนะครับผมอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับท่านผู้ชมเนาะ ครับ มาเบิ่งกันเลยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอแอมเลาะทุ่งครับ มาเบิ่งกันเลยครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม ก็ให้ FC อธิษฐานเนาะครับเนาะ หมอแอมนี่ก็สิซับไพ่ไปนำแล้วก็ให้ FC อธิษฐานเลือกไพ่ครับ หมอแอมนี่สิเป็นคนเลือกให้เองครับสิเป็นคนเลือกให้เองให้ FC อธิษฐานไปนำกันเนาะครับเนาะ สิซับเก้าเทื่อครับท่านผู้ชมมือข้างซ้ายครับ หนึ่งสองสาม โอเคได้เลยครับ อธิษฐานอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชม อัดครับ จะจับออกมาสามแผ่นครับท่านผู้ชม วันอาทิตย์นี่ก็จะจับมาสามแผ่นสามแผ่นทุกวันแหละครับท่านผู้ชมสามแผ่นทุกวันครับ แผ่นไหนก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะไพ่แต่ละแผ่นนี่จะบ่ซ้ำกันครับ78แผ่นจะบ่ซ้ำกันจักแผ่นเลยครับ ประจำวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชม การเงินการงานธุรกิจต่างๆเนาะครับเนาะสิเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อันนี้ไพ่สิบไม้เท้าครับท่านผู้ชม ไพ่สิบไม้เท้าเป็นคนทำงานหนักขยันขันแข็ง จะสะท้อนแสงนะครับจักหน่อย ไพ่สิบไม้เท้า เป็นคนที่ทำงาน ต่อสู้ในหน้าที่การงานกิจการกำลังสิก้าวหน้าคันถ้าแม่นลงทุน ถ้ามีการลงทุนก็จะประสบความสำเร็จ ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่จะเจริญรุ่งเรืองครับ ไพ่สิบไม้เท้าเป็นคนขยันขันแข็งครับ ดีครับดี อันนี้เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ ไพ่ราชินีพระจันทร์ครับท่านผู้ชม ไพ่ราชินีพระจันทร์เนาะครับเนาะแผ่นนี้เนาะ คันถ้าไพ่จับได้แผ่นนี้ครับบอกว่า เป็นผู้หญิงนี่ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่ ชอบเอาแต่ใจตัวเองมักจะแบบ เอาแต่ใจเจ้าของในจักหน่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแผ่น ดื้อรั้นไม่ฟังใครเขาว่าอย่างนี้นะครับเนาะ บ่ค่อยฟังไผครับท่านผู้ชม อันนี้ไพ่พระราชินีครับ ไพ่พระราชินีถือกระทา ถือกระทาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มีโชคครับ มีโชคแผ่นนี้มีโชค มีโชคลาภเกี่ยวแก่กับการเงินการงาน สิร่ำสิรวยเงินมีโชคมากเกี่ยวแก่กับการเสี่ยงโชคอิหยังก็สิดีซื้อเลขซื้อหวยก็สิถูกครับ ให้จับได้แผ่นนี้เนาะครับเนาะสรุปแล้วว่าไผเกิดวันอาทิตย์ นี่ก็จะเจริญรุ่งเรืองครับท่านผู้ชม วันอาทิตย์ดีครับ มาเบิ่งวันจันทร์เนาะครับเนาะแต่ไพ่กำลังวันอาทิตย์นี่เป็นเลข7ครับ เลข7เลข7นี่คือเลขนำโชคครับ ของวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชม วันจันทร์ครับ เอาแผ่นใดก็ได้ครับท่านผู้ชมแผ่นใดก็ได้ อันนี้ไพ่ห้าถ้วยทองครับ ไพ่ห้าถ้วยทองเด้อครับท่านผู้ชม ไพ่ห้าถ้วยทอง วันจันทร์ไพ่ห้าถ้วยทองนี่ ก็มีโชคครับ สิมีโชคมีลาภ เกี่ยวแก่กับความรักนี่ก็จะดี ถ้าผิดกันกับคนรักหรือว่าเลิกกันอาจสิหวน กลับคืนมาหาอาจจะหวนกลับคืนมาหาครับท่านผู้ชมไพ่คู่รัก จะนำเงินนำทองสิ่งของที่หวังจะสำเร็จเกี่ยวแก่กับการงาน การเงินหรือว่าความรัก คนรักจะกลับมาหาคนรักเก่าจะกลับมาหาครับ หรือว่าญาติพี่น้องที่ อยู่ต่างแดนต่างจังหวัดจะกลับมาบ้าน นำเงินนำทองนำสิ่งดีๆ เข้ามาให้ครับท่านผู้ชม วันจันทร์เนาะครับเนาะ วันจันทร์นี่ก็จะเป็น มีแต่เกี่ยวแก่กับเงินกับทองทั้งนั้นครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ไพ่คู่รัก ไพ่คู่รักไพ่สองถ้วยทองครับท่านผู้ชม ไพ่คู่รัก สำหรับคนโสด ถ้าบ่มีคู่นี่ก็จะมีคู่ครับ วันจันทร์นี่ มันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็มีโชคครับ พระราชาอีกครับผม ไพ่หนึ่งไม้เท้าพระราชาถือไม้เท้า King of Wands ครับ King of Wands พระราชาถือไม้เท้า ประสบความสำเร็จครับตัวนี้ก็ประสบความสำเร็จ เกี่ยวกับการงานการเงินความรักธุรกิจต่างๆ เจริญรุ่งเรืองครับ ใช้กำลังวัน หมายเลข2ครับ เลข2เลข2เป็นเลขนำโชคเกี่ยวแก่กับวันจันทร์ครับคันถ้าซื้อเลขซื้อหวยซื้อหยังกะ บ่ว่าสิเป็นหวย หยังก็แล้วแต่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ต้องติดเลข2ไว้ครับคนเกิดวันจันทร์เป็นเลขนำโชคครับ วันอาทิตย์เป็นเลข7ครับ วันอาทิตย์เป็นเลข7หรือเลข1ก็ได้เนาะครับเนาะ เลข7ก็ได้เลข1ก็ได้ครับท่านผู้ชม วันอาทิตย์เลข7ก็ได้เลข1ก็ได้วันจันทร์นี่เลข2เลข2หรือเลข1ครับเป็นเลข2ตัว2กับ1ครับ เอาวันอังคารเนาะครับท่านผู้ชมเนาะวันอังคารคนเกิดวันอังคาร แค่นี้เนาะครับเนาะสุดๆหมู่นี่ครับ วันอังคารนี่ก็เป็นวันแข็งครับท่านผู้ชม วันอังคารเป็นวันแข็งต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ต่อสู้ฝ่าฟันขนาดเลยนี่ครับ เป็นคนกำลังทะเลาะวิวาทกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ ไพ่ห้าไม้เท้าครับ ไพ่ห้าไม้เท้า ต่อสู้สิ่งดีสิ่งเด่นนะครับผมท่านผู้ชมแย่งชิงกันนะครับผม มันเฮ็ดเกี่ยวแก่กับการกับงานก็มีอุปสรรคแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ นี่นะครับมักสิมีเรื่องมีราว จัง บ่ดีเข้ามาครับวันอังคารให้ระวัง ไปเที่ยวไปกินลงกินเหล้ากับหมู่กับเพื่อนกับฝูงหรือไปไสมาไสเดินทาง มักจะ บ่ค่อยมีเรื่อง ดีเข้ามาไปเจอด่านตำรวจจังซี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะยกตัวอย่างครับยกตัวอย่างก็ขอโทษขออภัยครับ ยกตัวอย่างนี่ครับอันนี้ก็บ่ดีคือกันครับ เป็นไพ่สิบไม้เท้า นี่ครับ ไพ่แห่ง บ่ประสบความสำเร็จ ผิดหวังครับ ผิดหวังทำธุรกิจอะไรก็ไม่ค่อยรุ่งเนาะครับเนาะ นี่ ตัวนี้ ให้ระวังการเดินทางไปมา อันก็ไข่แน่นี่ตัวนี้เข้ามานำอยู่ครับนี่ตัวนี้การเงินครับ การเงิน การเงินดีครับท่านผู้ชม การเงินดีลูกน้องบริวารคันถ้าเฮามีลูกน้องบริวารกับลูกน้องบริวาร จะซื่อตรงต่อเฮาครับ จะซื่อตรงต่อเราครับท่านผู้ชมก็ดีเนาะครับมีทั้งดีทั้งเสียครับอันนี้เป็นประจำวัน อังคารครับท่านผู้ชมเนาะวันอังคารดูแต่ละมื้อนี่ก็จะบ่ค่อยซ้ำกันเนาะครับเนาะ ปฏิว่าเอาดวงแต่ละคนเป็นหยังคือคนเบิดประเทศก็สิ เป็นแบบนี้คือกันบ่เนาะครับเนาะมันก็ ประจำวันเป็นประจำวันแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางครับท่านผู้ชมเนาะ อังคารไปแล้ว พุธครับท่านผู้ชมพุธ พุธนี่เป็นวันราหูนะครับท่านผู้ชมเป็นวันราหูวันพุธให้เกิดวันพุธนี่ต้องไปทรงราหูจะดีที่สุดครับ และเงินทองจะเข้า โอ้ขึ้นเสาเถอะเนาะครับนี่ ให้เก้าดาบครับท่านผู้ชม คันถาได้ดาบประมาณแนวนี้มักสิมีเรื่องกลุ้มใจครับ คนเกิดวันพุธนี่มักจะมีเรื่องกลุ้มใจครับ วิตกกังวลมีเรื่องแบบว่าให้เศร้าเข้ามาตลอด มักจะได้รับข่าวร้ายเกิดขึ้น จะได้รับเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเด้อครับในช่วง2-3มื้อนี่ครับ คนเกิดวันพุธเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ แต่ก็เป็นคนเฮฮาครับท่านผู้ชม แม่นสิมีเรื่องมีราวหยังบ่สนหัวมันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่เนาะบ่สนโลก ไพ่ห้าดาบนักรบ ยังยิ้มได้นี่ครับมันมีเรื่องเข้ามาร้ายๆเข้ามาก็สามารถ ชนะ ต่อสู้ฝ่าฟันเรื่องราวนั้นชนะจนประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองครับ จบแบบ happy ครับท่านผู้ชม ได้เงินได้ทองหนึ่งเหรียญคันถ้าคนโสดบ่มีคู่ก็จะได้เจอ คนที่จริงใจครับเข้ามาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ดีครับวันพุธนี่ก็ถือว่าดีบ่เลวร้ายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พุธพฤหัส กลางๆนำนะครับท่านผู้ชมเนาะกลางๆนำ วันพฤหัสนี่เป็นวันคู่ครับ วันพฤหัส วันนักปราชญ์ราชครูเป็นวันคู่ครับท่านผู้ชม ปึ๊บนี่ ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่หนึ่งเหรียญไพ่หนึ่งดาวก็ได้ไพ่หนึ่งดาวก็ได้หนึ่งเหรียญก็ได้ครับท่านผู้ชมเป็นเหรียญดาวเนาะครับเนาะ เงินเขาบ่ขาดมือครับท่านผู้ชม เงินเขาบ่ขาดมือเงินเขามาเรื่อยๆมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จครับ ท่านผู้ชมเนาะ นี่มีแต่เงินมีแต่ทอง ว่าสิเป็นทางด้านความรัก เพื่อนฝูงมิตรสหายก็ดีครับคิงครับออฟครับครับถ้วยทอง อันนี้พระราชาครับ ดีครับผมอัศวินขี่ม้า เดินทางไกลทำธุรกิจ ก็รุ่งเรือง ลูกน้องบริวารดีครับท่านผู้ชม ดีครับวันพฤหัส เลขประจำวันก็บ่ได้บอกซ้ำเนาะครับลืม <laughs> ก็ขอโทษขออภัยครับ เอาวันศุกร์กันเลยเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะวันศุกร์กันเลย วันศุกร์มาเลยครับ วันศุกร์นี่ดีกว่าหมู่ครับ วันศุกร์นี่สนุกเล่นสนุกกินเนาะเพิ่นว่าเนาะครับ นี่ The Star ครับท่านผู้ชม The Star The Star นี่คือดาวครับเด่นดังอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีเงินมีทองเขาบ่ขาดสาย มันสิทำอิหยังกะเจริญรุ่งเรืองครับท่านผู้ชม ดีครับ สมหวังบ่ว่าสิเป็นทางด้านความรักนี่ไพ่ไม้เท้า ดีทุกอย่างการเงินการงานการลงทุน เงินเข้าบ่ขาดมือเพื่อนฝูงมิตรสหายดีการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างครับ วันศุกร์วันเสาร์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ วันเสาร์ Justice ครับท่านผู้ชม Justice เด้อครับเด้อ ความซื่อสัตย์ยุติธรรม ไพ่แผ่นนี้หมายถึงว่าความซื่อสัตย์ยุติธรรมเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ Justice เฮาเฮ็ดหยังนี่ทำธุรกิจอันใดไปไสมีความซื่อสัตย์ยุติธรรมตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไพ่แผ่นนี้ก็ถือว่าดี เป็นไพ่ที่ดีครับซื่อตรง เงินทองก็เข้านะครับเนาะเพื่อนฝูงมิตรสหายก็ดีครับไพ่วันเสาร์นี่ อันนี้ ไพ่สิงโตครับท่านผู้ชม ราชินีกับสิงโตเนาะครับเนาะ ผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้หญิงแกร่งขนาดสิงโตยังสยบหัวให้ครับท่านผู้ชม ขนาดสิงโตยังก้มหัวให้ เป็นผู้หญิงกับเป็นผู้หญิงต่อสู้ ผู้ชายกับผู้ชายต่อสู้หามาได้โดยลำแข้งของตัวเจ้าของ โดยบ่ได้พึ่งพาอาศัยไผครับ หาเงินทองด้วยตัวเจ้าของของเองร่ำรวยด้วยตัวเจ้าของเองครับ ดีครับท่านผู้ชม วันเสาร์นี่ก็ดีครับ ไพ่หลวงจีนครับ ไพ่หลวงจีนครับ ไพ่พระสังฆราชไพ่หลวงจีน เป็นคนซื่อสัตย์ยุติธรรม เฮ็ดหยังก็เจริญรุ่งเรืองครับคนเกิดวันเสาร์เนาะครับเนาะก็ดีทุกวันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมสรุปแล้วก็ถือว่าดีทุกวันครับ ใช้ได้ทุกวันนะครับเนาะ นี่แหละครับ ประจำวันอาทิตย์ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์7วันครับ นี่แหละครับ มื้อนี้สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะใครสิเสี่ยงโชคเดินทางไปไสมาไสก็ถือว่าดีครับท่านผู้ชมถือว่าดี สำหรับคลิปนี้หมอแอมเลาะทุ่งกาศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภอยู่ดีมีแรงครับ สวัสดีครับ